สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ สวัสดีพ่อแม่ FC อีหล่าน้อย FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พลังเงียบทุกคน ใครที่มาเจอคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ มีเรื่องมาบอกมาเล่าพี่น้องเห็นอีหล่าไลฟ์ยาวเลย ออกมาขอบคุณ FC มาลัยเนื่องในวันที่ 18 เนาะ เบิ่งน่ะเป็นหน้ากระดาษ สิบ่สองหน้ากระดาษ A4 พุ้นติ ยาวคักพี่น้อง เดี๋ยวเราไปฟังว่าอีหล่าพูดถึงพ่อๆแม่ๆว่าจั่งใด อีหล่าบอกว่าอีหล่าขอบคุณมาลัยของพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนเลยจ้า ที่สนับสนุนอีหล่าในเส้นทางนี้อยู่ตลอด บ่ว่าสิเฮ็ดหยังพ่อๆแม่ๆก็พร้อมสนับสนุนอีหล่า และคอยซัพพอร์ตอีหล่าทุกอย่างในเส้นทางนี้ หล่าพร้อมสิมอบความสุขให้พ่อๆแม่ๆที่มาชมมาสนับสนุนหล่า และที่ลืมบ่ได้เลย ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ พ่อนนท์ แม่บี ว่าซั่นอีหล่าว่าพี่น้อง แล้วก็พ่อกรรชัย ผู้บ่ถิ่มบ่ปะหล่า บ่ว่าหล่าสิมีปัญหาหยังใหญ่ส่ำใด คำว่าพ่อก็ยังสิคอยให้กำลังใจหล่า และคอยชูปีก ฟังเด้อพี่น้อง คอยชูปีกปกป้องหล่าและครอบครัวตลอด จากเด็กน้อยที่บ่เคยมีอิหยังเลย จนได้ก้าวเข้ามาในวงการนี้เกือบจะ 3 ปี พ่อๆแม่ๆของหล่าก็ยังคอยผลักดันอีหล่ามาตลอด ขอบพระคุณพ่อผู้เป็นแสงสว่าง หมายถึงพ่อโจเนาะ ขอบพระคุณพ่อโจ ผู้เป็นแสงสว่างให้ลูกๆได้มีอยู่มีกินทุกมื้อนี้เด้อจ้า ขอบพระคุณพ่อกรรชัย ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่าอีกคนเด้อจ้า ผู้บ่หวังหยังนำหล่า อีหล่าว่าพ่อกรรชัยบ่เคยหวังอิหยังนำหล่า เฮ็ดให้หล่าตลอด แล้วก็หล่าฮักและเคารพอยู่ตลอด หล่าบอกว่าเป็นผู้ที่บ่หวังหยังนำ เฮ็ดให้หล่าตลอด คือจั่งพ่อฮักของหล่าอีกคน ว่าซั่นอีหล่าว่า ขอบคุณพ่อนนท์แม่บี ผู้ซัพพอร์ตหล่า ครอบครัวหล่าอีกคน หากบ่มีคนที่กล่าวมานี้ก็คงสิบ่มีคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบพระคุณคุณครูสาวน้อยทุกท่านที่สร้างสรรค์โชว์งามๆของอีหล่า ขอบคุณพี่ทีมแดนเพชร และทีมอาจารย์นักดนตรี และพ่อๆ พี่ๆ คอนวอยที่อยู่เบื้องหลังโชว์ของหล้าทุกโชว์ หากบ่มีทุกคน คำว่าทีมเพชรก็คงสิบ่มีทุกมื้อนี้ อีหล่าว่า อีหล่าขอขอบพระคุณมาลัยจากพ่อๆ แม่ๆ พลังเงียบ และทุกๆ มาลัยที่พ่อๆ แม่ๆ FC ของหล้าได้สนับสนุนหล้าเด้อจ้า ขอบคุณบ้านฮักของหล้าทุกหลัง ที่พร้อมใจอยู่เคียงข้างหล้า ขอบคุณ FC พลังเงียบที่คอยเบิ่งหล้าอยู่ห่างๆ หัวใจดวงน้อยๆ ดวงนี้ พร้อมสิเป็นรอยยิ้มให้พ่อๆ แม่ๆ เป็นความสุขให้พ่อๆ แม่ๆ ตลอดไปเด้อจ้า ป๊าด พี่น้อง คำเว้าเพิ่นแหม หน้ากระดาษบักใหญ่ แล้วก็อีหล่าจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ชมได้เบิ่ง ให้มีความสุข ให้พ่อๆ แม่ๆ มีความสุขตลอดไปเด้อจ้า แล้วก็ใส่อีโมจิรูปหัวใจ แล้วก็วงมาลัย อีโมจิหัวใจตรงมาลัยพิเศษเฉพาะกิจเนาะ ไลฟ์สดพิเศษของพ่อกรรชัย ป๊าด ข้อยมานั่งอ่าน ข้อยเลื่อนเบิ่งเนาะ คัดออกมาแล้วประมาณสิบ่ หน้ากระดาษเนี่ยพี่น้อง ข้อยคัดออกมาคำเว้าอีหล่าสามหน้ากระดาษ เอ้า คือคำเว้านางแบบออกมาจากใจเนาะ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ที่สนับสนุนเพิ่น โดยเฉพาะพ่อกรรชัย คือแบบตั้งแต่เห็นมาทีแรกๆ พ่อกรรชัยอะเป็นคนที่เอิ้นนางมาไลฟ์สดนำตอนใหม่ๆ เนาะ นั่นแหละพี่น้อง คนบ่ลืมคุณคน มีแต่เจริญไปหน้า คืออีหล่านี่แหละ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ไผบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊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 ง แบบจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ